นี่วันนี้ทำอะไรครับเชฟ
มันรื้อของบ้านอะไรจีต๊วย อันไหน
อันนี้ไง
นี่
ได้ยินบ้านคนจีนเก่าๆมีกระเพาะปลา
เหรอ
วันนี้มารื้อกระเพาะปลาโดยเฉพาะเลย
มาหากระเพาะปลา
ใช่เหรอ
เออเผื่อได้
จะไปหาบอยท่าพระจันทร์ไง
ป้า เออเผื่อป้าพี่ตัวเก็บแอบไว้
เห็นมีแต่ปลาหมึกแห้งไอ้เหี้ย
หนีได้แล้วอันนึงอ่ะ
ฮะ
ลูกบอลเนี่ย
เออ
บีเนี่ยนี่
อันนี้ได้ปะขายได้ปะ
ยุคได้ยุคเก่าเลยเนี่ย เนี่ยก็มีอะไรเต็มไปหมดเลย
เนี่ยอันนี้เก่างานเก่าเลยเนี่ย จูราสสิก
เก่าจริงใช่เก่าจริงไม่ไม่เถียงเลยเก่าจริงเก่าจริงไม่เถียง
<laughs> วางไว้ก็ฝุ่นก่อไอ้เหี้ย
ไม่เถียงเก่าจริง
เดี๋ยวไปดูข้างบนอีกพี่ต้องเอาบันไดวางพาดตรงเนี้ยไหนมีอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย
นี่แต่ก่อนป้าผมทำก่อสร้างไงรับเหมาก่อสร้าง นี่ชื่อผมนะเนี่ย เอส เอ็ม เอ เนี่ยสมะเนี่ย
แล้วแต่อันนี้อันนี้เก็บไว้
ฮะ
อันนี้เก็บไว้
ตกแต่งภายในเนี่ย
อันนี้เก็บไว้เก็บไว้มึงเอาไว้ติดห้องมึงไปทำความสะอาด
เออเป็นป้าย
อะไรวะ
เนี่ยป้ายอันเนี้ยมึงเก่าไว้ของป้าไอ้เหี้ยมึงดู
เออ เออ
ดูเบอร์เลยยังศูนย์หนึ่งอยู่เลยเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ไป
รองเท้าเอาไปเป็นพ็อปไหม
เนี่ย
อะไร
อันนี้อะไร
ที่กองทรายไง
เฮ้ยกองอะไรกองอะไร
เอา กองอะไรกองทราย
ใช่เหรอ กองอะไร
ก็
กองทรายเอาไว้กองทรายก็เอาไว้กองทรายไง
กองอะไรล่ะ อ๋อ
เอออันนี้เอาไปใช้ได้
เฮ้ย
เออ
ไม่ต้องทิ้งอันนี้
อะไร
ฮอปไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยเหี้ย
นี่ ยันแม่
อุ้ย
นี่นี่เอาไปเป็นพ็อปเราเฮ้ย
เออ
ถ่ายเมนูข้างใน
เอออย่างนี้เลยปะ
นี่
อย่างนี้เลยปะข้างในอ่ะ
อย่างนี้แหละไอ้สัตว์
เอาอันไหนโอ๊ยเหี้ยหนักอันไหนใช้แยกไว้ไหนอันไหนไม่ใช้ลงถุงดำเลย
แม่กูเจอของมูลค่าแล้ว
อะไร
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ถังเงิน
ถังฉลุถังฉลุ ถังฉลุ ทิ้งเลย อยู่มาตั้งแต่ผมเกิดเนี่ยไม่เคยรื้อเลยอะ
นี่กูยังไม่ได้ขึ้นไปนะ
เหรอข้างในอีกเพียบเลยอะ
ก็ต้องแหวกตรงนี้ก่อนถึงจะขึ้นได้อะ
เรื่องอันนี้อันนี้
อ๋อ อันนี้อะไรวะเนี่ย
ขาโต๊ะไหมเอาไว้ทำโต๊ะได้
นี่มันรื้อบ้านยังไม่ได้บอกป้าเลยนะเฮ้ยไอ้ไตเมาส์เมาส์วินเทจ
เฮ้ย
เมาส์วินเทจ Microsoft
เฮ้ยเฮีย
อืม
ตอนแต่ก่อนมันเป็นห้อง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 คอม
เออ
ที่โรงเรียนผมนะผมก็จะเอาลูกเนี่ยไป
เออ อ๋อ
แต่ว่าขโมยชอบขโมยลูกแก้วในห้องคอมไอ้เนี่ยลูกลูกเมาส์ลูกกิ้ง
ลูกกิ้งอ่ะ
ของแม่ของเมน้องเมรัชนก เนี่ย
โอ้โหสภาพ
อันนี้แหละที่เขาไปตีชนะมาได้ได้เป็นมือหนึ่งอ่ะ มันตกมาอยู่นี่ได้ไงวะ
เออ
เหลือปิ้ง
แป๊บนึงนะข้างบนมีเหี้ยอะไรวะ
อะ
หยิบลงมาแต่อย่างไม่ใช่ของที่แม่งควรจะอยู่ข้างบนน่ะเออ คือแบบไม่ไม่ควรจะอยู่ข้างบนน่ะไอ
เฮ้ยอะไรวะนะ
ลายกระหนกไง
ไม่ใช่ไอเขาไว้ไอไออุปกรณ์ก่อสร้างปะ
ถุงเก่ามูลค่าล้ำค่า ดูดิโดน
โอ้พับไว้อย่างดี
โดนไปแบบว่ากระจุยหมดอะ
ถุงถุงถุง
โอ้ยเออไม่ไม่ยุคจริงใช่อันนี้เก่าเพราะว่ายุคทุกก่อนอ่ะ
เออ
เขาจะพับกันอย่างงี้
เออ
พับกันแบบว่าสามเหลี่ยมอย่างงี้แหละเออ
อุ้ยเฮีย
กระจายอย่างนี้
อะไรวะนะ
จับจับวงวง
อะไร
ไม่เรื่อย
อ๋อเอาไว้ใช้ไหม
อันนี้เราใช้ไม่ได้เราต้องเก็บไว้ให้ป้าไอ้เฮียไปทิ้งเขา
อ๋อ อ๋อเก็บไว้ให้ป้า
ผมใช้ไม่ได้พี่ก่อน
กูยังขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ย
อะไร
อันนี้ไงเพื่อนเป็นไอเนี้ยที่ที่มาจากไอเนี้ย
หยกเหรอ
ไม่ใช่เออหยกหยกหยกเพื่อหยกด้วย เอ้าไอ้เหี้ยไม่แน่มันมาอยู่ข้างบนนี้ได้ไง เอ้ามันมันมันมาอยู่บนนี้ได้ไงดีวะ
เออ ก็พี่เดชสวัสดีครับ
เอาไอ้เชี่ยมา
ไอ้เหี้ยตกใจเลยไอ้เหี้ยเสียงฮัลโหล
ตกใจหมดเลยเหี้ย
สัตว์ว่าฮัลโหลกูจะบุ๊บลงไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครแม่งฮัลโหลวะ
มองมองปากไอ้ตัวไอ้เหี้ยตัวไม่ได้พูดนี่
เออผมก็ไอ้เหี้ยใครฮัลโหลวะผมก็คิดว่ากล้องเฮ้ยแต่ไม่ใช่เสียงพี่ก้องนะเว้ย พาหลอนนะ
ช่าง ช่างเลยช่างจำเป็นอ่ะ
เออ
ตรงนี้เทปูน
เนี่ยมีป้ายเนี่ยพี่ก้องข้างหลังพี่อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้โหสภาพ
อังอังอัง
อ่าฮ่า
ตรงนี้กูได้ก็สิคือโด
โดเรม
เร
โดเรมอนนี่เรียนอยู่ชั้นไหนรู้ไหม
ชั้นไหน
เรียนอยู่แบบมอะไรรู้ไหม
มสองอะ
ผิด
มอะไร
มหนึ่ง ก็อังอังอังโตเต้บไดสุกิโดละเอมหนึ่ง
เออ อ๋อมหนึ่ง ทำมสองไม่ได้
มาใส่ไม่ได้
อันนี้ทิ้งไปเลย
มสาม
ทิ้งอะไรไปก็ไม่รู้นะ เจอของ
ถุงยังผูอ่ะ
เอาง่ายๆคือเก่าไม่เก่าก็ดูสภาพถุงอะคือแบบไอ้เหี้ยถุงนี่คือย่อยยากที่สุดนะเว้ยแต่ดูมันมันย่อยไปแล้วอ่ะ
เออ ยังย่อยอ่ะ
มึงมายังไงเนี่ย
เออมาแล้วพาหลอนด้วย
ขับมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์มา
มาขึ้นมาเลยไอ้สัตว์
ขึ้นไปข้างบนไม่ได้เป็นฝ้าอะไรอ่ะ มันนี่โปเกมอน
โอ้ย วันนี้โปเกมอน
โอ้
โอ้
สภาพสวยเนี่ย
เฮ้ยแต่เอาไปเอาไปล้างความสะอาดก็
เฮ้ยไปนั่ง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 
ฮะ
ใช้ได้
ไปนั่งไปนั่ง
เอาไว้เป็นนั่งหนูนั่งเล่นนอนเราอะ
เฮ้ยกับพี่
คัมภีร์หายาก
กับพี่ว่าต้องดึงเปล่า
ทำไมอ่ะหายากยังไงวะ
ก็ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ทิ้งดิ
เฮ้ยเชี่ยกระดาษโคตรแบบโคตรเก่าอ่ะกระดาษอ่ะ
มึงเก็บกระดาษไว้นะบอกเขียนเขียนเพลงไม่ได้บอกว่า
นี่
ไม่รู้
เอาไปดิไปเขียนเพลงเผื่อเพลงมันจะขลังขึ้น
เฮ้ยไอ้เด
เลอะ
เสื้อกั๊ก
เออ
โอ้โห
เฮ้ยเสื้อเสื้อ
เสื้อชูชีพ
ชูชีพเด็ก
เออแต่ก่อนป้าผมทำเสื้อชูชีพขาย
เอาเอาไปให้ป้อง
เออ
นี่นี่นี่ดูดิ
เออเอาไปใส่
เฮ้ยเสื้อไม่จ่ายตังค์หนี
อะไรวะ
เสื้อกาก กากไว้ทำไม
แต่ตอนนี้พี่ก้องพี่ก้องก็กักอยู่เหมือนกัน
กักอะไร
กักว่าจะเตะหรือไม่เตะดี
กูหลับเลยนะตีมันเนี่ยปลายทางพอดีเลย
มีเสื้อชูชีพเต็มเลยนะพี่ก้อง
เออเนี่ยเอาเอาไว้ไปให้เด็ก
เอาไปให้ เออ
เอาไอ้แยกใส่ถุงเป็นเสื้อน่ะ
เฮ้ยผมมีทอง
สนุกว่าข้างบนนะ
เออข้างบนเหมือนจะมีสมุดอะไรสักอย่างเลย
โอ้โห
โอ้ยหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว ใช้ได้ป่าวะ
โอ้ยเฮียอะไรวะนั่น
ไม่น่าได้แล้วนะ
อุ้ยกระจาย
ก็แยกไว้ก่อนไหมหุงข้าวอ่ะ
เอาไปให้เจมิ่งซ่อม
ยังจะซ่อมอีกเหรอเนี่ยยังจะซ่อมอีกเหรอ
กระเป๋าเฮ้ยเท่ดีว่ะ
เอาไปสิ
ต้องซักบัวนะเยอะเลย
เฮ้ย คอนเวิร์ตเปล่า อะไรวะ แบรนด์ที่อะไรวะเนี่ย ยังสปอร์ตออฟฟิชนอลวิชนอลอ่ะ
Professional run ฮะเออ
นอ
โอ้พี่เยอะกว่าพี่ก้อง
เนี่ยชูชีพเอาไปไหม
โอ้แต่นี้แม่ง
หืมหื
ไม่เอาก็ทิ้ง
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
ไอ้ที่ระเบิดไปเสื้อชูชีพปีเก้าศูนย์ขึ้นมาไง
จากจะหมุนแล้วอ่ะ
นี่ดูที่อันนี้เอาไว้ไปให้เด็ก
อ่า
เออ
เอามามาพี่
แยกไว้
หลายตัวเลย
มันบางอันมีโฟมไม่มีโฟมนะมึงดูดีๆเด็กใส่ไปจมนะไอ้เหี้ย
หอบางอันมีไฟไม่บอกก็เหมือนห้องน้ำอ่ะบางห้องไม่มีน้ำไม่มีขัน
เออ โอ้ย
เอาหุงข้าวอย่างเงี้ย
หม้อหุงข้าวบ้านกูเยอะจังวะไอ้เหี้ย
มัวสายไฟโอ้โหพันไว้มันกูก็เสียวเหลือเกิน
ไม้แข็งอยู่ป่ะพี่ก้องไม่หักนะ
ไม้อย่างดีครับพี่น้องมองให้ อันนี้ถูกใจจัด
เหมือนในนี่เลยนะคลิปแบบเปิดกระสอบเสื้อมือสองอะเอ๊เอ๊เดี๋ยวเราถ่ายตัดมาเอ๊เอ๊
เออเออ เออ ดีใจ
มีอะไร
นี่พี่เอาเอา
เฮ้ยไอ้ไต่เปิดดูในนี้มีอะไรวะ
ถุงอะไรผ้าอะไร
อ๋ออ๋อเป็นไอ้นี่ป้าผมทำกระเป๋าขายแต่ก่อนยี่ป้ากูทำยี่อะไรเยอะแยะวะ
อ๋อ <laughs> ป้างเป็นโดเรมอนปะเนี่ย
อันนี้ชั้นพระมั้ง
โอ้โหเหี้ยแม่ไหนเอากล้องมา
ฮะ มีอะไรมั้ง
ยัดแม่เป็นแขวนแม่นสำเพ็งเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกระเพาะปลา กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
มันขึ้นได้เพราะตรงนั้นอ่ะ
ขึ้นได้ต้องหาคานเหยียบ
ดูข้างบน
มันต้องขึ้นได้แต่ไม่งั้นป้าผมจะขึ้นไปไว้ยังไงวะ
เออ
เพื่อนๆดูนะข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
ปลาไว้เปล่า
ดูได้ยังโอ้โหเหี้ยทีเด็ดนี่
อะไรอ่ะ
นี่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 
มันซื้อโป๊ะเหรอ
โอเคไป
ถือโป๊ป้า
ดูดิเขาประเด็นคือเขาเอาขึ้นไปยังไงเนี่ย
นึงไปนึง เราไม่ถึง
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
ทีเด็ด
อะไร
ลำโพงหาเสียงป้าผม
โทรโข่งโทรโข่ง
เออ
ฮอนฮอนฮอนเขาเรียกว่าฮอนลองดูพี่ โอ้ยเยอะนะโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แต่ก่อนป้ากูหาเสียงไง
หาเจอยัง
ยังไม่เจอเสียงหายอยู่ เอาไปขายเลยเนี่ยเฮ้ยชินจังมาเลย
จังโรงแรมวันนี้ไม่ใช่
ชินจัง
จริงจังจริงจัง
ใช่เหรอ
ชินจังหน้าบากด้วย
จริงจังหน้าโดนโดนพวกแดด
ปวกแดก อะไรวะน่ะ
ของของขลัง
ไม้ตะพด
มันจะพดสมัยโบราณ
อันนี้เก็บไว้นะ
อะไรอ่ะ
เก็บไว้ทำลาว
ไอ้ไต
มีเก็บมีเก็บไว้ทำฝรั่งนะ
ไอ้ไตนี่เก็บ
เอาถุงขึ้นมาให้กูไปนึง
อะไรนั่นนั่น
กล้องดู
กล้องดูดาว
ละครได้
อะไรวะ
กล้อง
โทรทัศน์อ๋อ
โทรทัศน์
ข้าวได้
อันนี้เปลี่ยนเลนส์มันเก็บไว้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้
ไอ้ข้างบนมีกล้อง
กล้องอะไร
อุปกรณ์มา
กล้องกล้องทำกับข้าวได้กล้องทรงเอ
อันนี้อุปกรณ์มัน
เออมึงฟังเพื่อนกูบ้างดิเพื่อนกูเล่นอยู่
อ๋อ
โอเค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  เฮ้ยไปนึงไปนึงผมขอถามนึงเจอกระเพาะปลายัง
เลนเลนมัน อะไร
เท่าที่นี่มาหากระเพาะปลานะไม่ใช่มาหา
อุปกรณ์มา
อุปกรณ์
โอ้ยอุปกรณ์เยอะด้วย
ไปตรงนี้ส่องดูดาวได้เดี๋ยวไปติดบ้านพี่ก้องเรานอนตอนกลางคืนส่องดูดาวได้เห็นพระจันทร์เห็นอะไรเลยแต่มันต่อไงไม่รู้อะ
โอ้
เนี่ยเอาไม่รักกูอ่ะ
หมดยัง
อัปเดตสถานการณ์หน่อยเชฟ
อันนี้ก็ได้ไปเกือบครึ่งนึงละ
เหนื่อยเดี๋ยวลื้อแล้วลงมาดูดีเดียวว่ามีอะไรบ้างนะ
อืม
เดี๋ยวเลื้อเสร็จเราจะมีอัวด้วย
ไม่ใช่คนจีน
อ๋อ
เชฟ
โอ้โห
มืดแล้ว
เนี่ยได้แค่เนี้ยเนี่ยดูเหลือแค่นั้นอันนั้นแต่ว่าของมันไม่มีอะไรแล้ว
ไหนส่องไฟไปหน่อย อ่า
ดูเด็กเอาขึ้นมายังไงเนี่ยเนี่ยเอาขึ้นมายังไงประเด็นน่ะ
เออแม่กับป้ากลัวขึ้นมายังไงวะเนี่ย
กูจะไปเอากูยังหาทางไปไม่ได้
ไม่ต้องขึ้นมายังไงหรอกเราจะลงยังไงเนี่ยตอนเนี้ยจะเราจะลงยังไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารื้อข้างล่างต่อนี่รื้อมามาดูว่าอะไรใช้ได้บ้าง
เย็ดแม่หัวแดง
เฮ้ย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  หวัดแดงหวัดแดง
โอ้โหเย็ดแม่ของแท้
อวดเหรอ ใช่ป่ะ
ยู เอส เอ เปล่า โอ้โหเบอร์เล็กเบอร์เล็ก
เดี๋ยวออสเต็ปอะไรวะเนี่ยมันออสตาร์เหมือนเรื่องออสเต็ป
นี่ออสเต็ปของปลอม
ออสเต็ปมีออสเต็ป
เอาไปเอาไป
ออสเต็ปทิ้งทิ้งไอ้เหี้ยเอ้ยโถ
ออสเต็ป
โอ้เฮียของดีของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
โอ้โหเฮ้ย เปิดอะไรถุงสุ่มวะ
ถุงยังเป็นถุงคาฟูอยู่เลยคิดดูเพื่อน
โอ้โหสมัยไหนวะคาฟูโอ้โห
เออ
เฮ้ยโอ้โหขาวิ่ง
หนังหนังมีหนังนะหนังนะ
เฮ้ย
เอาวันนี้ไปให้เด็กได้เนี่ย
เดี๋ยวไปบริจาค
ว่าไงบริจาคได้บริจาค
เฮ้ยอันนี้สตาร์ทสตาร์ทกูตอนเด็กไอ้เหี้ยอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
ไอ้กล้องให้ให้ให้ลูกมึง
นี่คู่แรกกูเลยเนี่ย ป๋าซื้อให้ตอนเด็กๆซ้อมบอลเหี้ย โกติตี้เนี่ย
นี่นี่สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทที่เรารองเท้าสตาร์ทนี่ นี่รองเท้าสตาร์ท
เฮ้ย
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์
นี่นี่นี่สตาร์ทไอเดย์ใส่ได้ตีกอล์ฟ
แยกไว้ เออรองเท้าตีกอล์ฟ
โอ้ตีกอล์ฟไอ้เหี้ยกูจะ
ทิ้งเลยเนี่ย
ไม้กอล์ฟยังยาวกว่ากูอีก
ในสภาพมันยังดีอยู่เลยว่านานแล้วเนี่ยตั้งแต่ผม
คือแบบดูดิ
ตั้งแต่ผมตีเท่านี้
เนี่ยไม่กรอบไม่อะไรเลยนะดูคู่อื่นเอาออกมาเลย
อืม
เดี๋ยวแม่ป้องใส่
เนี่ยดูตีนกูตัว
เฮ้ยมึงดูรองเท้าคู่นี้เลย
อุ้ย
อุ้ย
มีแว่นด้วย
ไอ้เหี้ยรองรองเท้าแม่งดูดีชิบหายเลย
ไม่ใช่
มันใส่ได้ป่ะเดฟ
ใส่ไม่ได้ให้ลูกมึงอะใส่
เอาไม่ให้เด็ก
มีของเดี๋ยวรื้อข้างล่างอีกมีนู่นไอ้ไต่กล้องดูดาว มีอะไรอีก
นี่เอาเลยกล้องดูดาวมา
มีหนังงูด้วยกูงงมากป้ากูเก็บหนังงูไว้ทำไม
เอาไว้ทำกระเป๋าไง
ทำกองไงทำกระเป๋าทำกองได้
แล้วก็มีพวกไอ้นี่ไต่อะไรนะ ไอ้ กระบอกลงหนังเต็มเลยอะงานเก่าอะ
เดี๋ยวไปดูนี่ดูพระจันทร์
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวลองส่องเนี่ยอ่ะให้เพื่อนส่อง
เออ
ต้องส่องไฟนู่นอ่ะ เห็น
เออเนี่ยเห็น
แต่ถ้าเข้ามาใกล้เลยอ่ะ
ใช่
นี่ถังเก่าถังบีทนี่ใครยังหากันยังควักกันนะบอกไว้กันตอนเนี้ย
เออใช่เหรอป้ากลัวมาเก็บของมั่วซั่ว
เออ นี่เขาหากันอยู่นะบีทกับลูกบอลบีทอ่ะ
เดี๋ยว
พอข้างบนน่ะเรียบร้อยแล้วแต่
เดี๋ยวจะไว้วางฟอร์มประกัดอะไรด้วย
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วไม่ใช่มืดอะไรนะ
แต่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวจะมาวันหลัง
หน้าหน้ามืดแล้ว
อ่า
มันยังไม่จบ
หน้ามืดแล้ว
ยังไม่จบ
อันนี้แค่เคลียร์ในบ้านนะ
เออ
อ่ะวันนี้ในบ้านชั้นบน
ชั้นบน
ชั้นบนบนฝ้า
อาจจะวันต่อไปอาจจะวันต่อไปก็ข้างล่างชั้นชั้นข้างล่าง
เออ
เพราะเรา
แล้วก็อีกวันต่อไปก็ข้างหน้าบ้านเลยหน้าบ้านนี่จะงานใหญ่หน่อย
เออหน้าบ้าน
สมบัติเยอะเลย
เราเคลียร์บนฝ้าเสร็จแล้วก็โอเคแล้วตอนเนี้ย
เออ
ขอหนึ่งดิ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปดิยี่เออยี่สิบบาทพอแล้ว
ว่าพี่เอาไปห้อยหมดนั่นเลย ห้อยห้อย
หนักเกินไป
เดินอยู่ไง
ได้ไปฮิปฮอปเลย
โอเคเดี๋ยวไว้ดูอี พี ต่อไปเนาะ
โอเค
เอาไอ้ไต่นี่เอาไปตกแต่งห้องมึงอ่ะ
ไข่เน่าน้องไข่เน่า
เออ
เฮ้ยกิฟใครอ่ะ
ฮะ
กิฟใครอ่ะ
ของของพี่พี่ผมยาว
เห็นทุกทีพี่ก็ใช้หนังยางมัดไม่เห็นเคยใช้กิฟเลย
เนี่ย พอ
ผู้ชายหาอะไรใช้กิฟนี่เขามัดกันตลอด
พอกิฟอย่างนี้เก็บไว้ไม่ทิ้งนะไอ้สัตว์
เออไม่จริงเออ
กูไม่ได้เปิดดูเลย
นั่นน่ะ มึงเปิดกระป๋องอันนั้นได้ใจ
ของอะไรวะ
โอ้ยอะไรอะลูกไอ้
โอ้โห โอ้โห
ตัวลงหนังตัวลงหนัง
โอ้โหตัวลงหนังโอ้โหเก็บไว้
ทำไมชอบดูหนังอะชอบดูหนังอะ
สมัยสมัยหนึ่ง
ดูทุกเรื่อง
เต็มเลย
ไอ้น้องพี่หนุ่มโสด
นี่ดูห้องไอจีตัวมันน่ะ
นี่ตัดงานตรงนี้
นี่ที่ตัดน้ำมัน
ลกอ่ะ
ไม่ลกหน่อยลกเลย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะเอาวางไว้
อ๋อไม่ใช่
ใกล้ๆกับคอม
ก็ทิชชู่ไงคนเราก็ต้องใช้ทิชชู่
แต่วางไว้ใกล้คอมมันไม่วางไว้ข้างล่าง
ไม่ใช่กูวางไหนโอ้กูอยู่ข้างบน
อ๋อดูนี่
นะ
อะไร
รู้ไหมน้องทีมเคนดี
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ไง
เออน้องทีมเคนดี
ถ้าปั่นหัว
ฮะ
ถ้าปั่นหัว
ใช่
ไม้ปั่นหัวเต็มใน นี่เลยถังขยะเลย
นี่ดูนี่รูปเก่าเต็มเลยเนี่ย รูปป้าถ่ายมาเนี่ย นี่
ไปดิไปตามหาต้นมะพร้าวต้นนี้ไอ้ตัว
เออ
อุ้ยเชี่ยกูสงสารป่ะ กูสงสารป่ะพี่เอามันไปเถอะ
สงสารอะไรวะ เฮ้ย
มันถ้ามันจะย้วยเหี้ยขนาดเนี้ยถ้ามันจะย้วยมันจะขาดขนาดเนี้ย
มันใส่สบาย
ฮะ
มันใส่สบาย
โอ้โห
เฮ้ยมีใครแอบอยู่ปะเนี่ย
มัน เอออะไรมันคืออะไรอ่ะ
ไม่มี ผมไฟ
เหมือนมีคนแอบอยู่เลย อ๋อให้มันสลัวสลัวก็อันนี้คุมไว้
เออมันเนี่ยสมมติปิดมันถ้าเปิดมันไอ้นี่ไง
อ๋อ อ๋อถ้าเปิดมันก็
มันจ้าเกินไง
ช่างจ้าซะเหลือเกิน
เออ ก็ คุมไว้หน่อย ลำโพงนี่ฟังได้นะเว้ย
วิทยุวิทยุ
เออรีวิวอ่ะ
นี่ดูวิทยุเก่า
ซื้อตลาดมา
นี่
นี่เป็นไง
นี่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดลำโพง
เสียบปลั๊กเด็ก ครับ
นี่มีเสียงเสียงลำโพง
อันนั้นกีตาร์
อ๋อ
หวีกูเองแหละ
นี่ใคร เนี่ยนะ
อันนี้เก็บไว้ให้มันเดี๋ยวก็ไป
เฮ้ยทิ้งไปเลย
เดี๋ยวก็ไปรื้อขยะยากอีก
เออเดี๋ยวก็ไปรื้อขยะพอผมก็ผมกลับไปก็รื้อขยะออกมาเก็บไว้อีก
ไม่ลือ
เออ
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยนะ
จริงอ่ะนะ
ทิ้งเลย
นะอย่าง
เออ เออ
งอแง อย่างงอแง
เดี๋ยวเห็นนะเฮ้ยใครไม่รู้รื้อขยะหน้าบ้านในตัวอ๋อตัวเอง
หรือทิ้งไปเลย
ไปนี่นี่นี่กูได้นี่เลย
เฮ้ยมีนี่ด้วย
นี่นี่ผมผมได้นี้เว้ยนี่
นี่นี่แล้วก็อันนี้
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ทิ้งเหรอ
ทิ้งทิ้ง
อ่ะผมเอาเอง
เออ
เดี๋ยวไปต้องหาให้ครบแปดตัว
ทำไมอ่ะ
หมาเป็นหมาแปดตัว มันจะบอกบ่งบอกถึงความมีพลังเว้ย
เนี่ยไฟแสงล่าง นี้ของตอน chaisoro เขาทำอะไรนะไต
จานข้าวหมา
ใช่ใช่
อะไรจาน
ใช่ไอของชำร่วย
อ่าของชำร่วยให้ลูกค้า
ให้ลูกค้าชอบเหลือเกินม้าเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นแบรนด์ เนี่ยพอดีเลยหันหน้า
อุ้ยเฮียแต่ปีเก่านะปีสองพันสิบสามเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
มาหันหน้าหากันพอดีเลย
เนี่ยสองพันสิบสามเลยนะ
เขายังไม่จบเรื่องหมา
นี่ไง
มีเหล้าเล่าเก่าเกี่ยวเต็มไปหมดอ่ะ
ได้ใจไต
ไอ้ตรงนี้อะไร
ตะวันเท้ามาชีวาตะวันเท้ามาชีวา
นี่เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์
บ้านเขาว่าแต่ของในตู้เย็นเขาจะมีอะไรกินบ้าง
โอ้โห
โอ้โหซื้อตู้เย็นใหม่เหรอพี่ ซื้อตู้เย็นใหม่เหรอ ซื้อตู้เย็นมาใหม่เหรอ
น้ำสักหยดยังไม่มีเลย
โอ้โหเชี่ย
กูไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
เฮ้ย ช่องฟิตหรือเปล่า
ไม่ใช่มึงไม่
อาจจะมีพวกหมูแช่แข็งอะไรแช่แข็งก็ได้ของเซเว่นเซเว่นเออ
ถอด อยู่ข้างในนี้ ของกินเยอะ
เออ
มันฟิตไว้เออ โอ้โห
ผม
เอาแก้วมาแช่ไว้ทำเหี้ยอะไรพี่เอาแก้วมาอ๋อน้ำแข็งเหรอ
ไม่ค่อย น้ำแข็งน้ำแข็ง แม่ทำด้วยกูไม่ได้ทำ
อ๋อ
ผมอยู่บ้านคนเดียว
อ๋อบ้าน
เออ
บ้านก็ไม่อยู่เลยจริงอ่ะคือคือแค่แค่มานอนอาบน้ำไปทำงาน
ไม่อยู่ด้วยอยู่แต่บ้านพี่ก้องไอ้เหี้ย เออ
กลับมาไปกับพี่ก้อง
ตัดงานวันนี้ได้มีอะไรตัดงาน
เออ เออ
กูอยู่แต่บนห้องไอ้เหี้ยไอ้นี่ไง
เฮ้ยทิ้งปะ ทิ้งปะ
จริงไงเครื่องซักผ้ากู
ฮะคืออะไรคืออะไร
นี่ไง เอาไว้วางถ่วง
อ๋อเออนี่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 เพื่อนดูโคตรเจ๋งเลยเนี่ย นี่นี่ นี่ก็เป็นถ่วงนะ
ใช่ใช่
แล้วก็
แล้วก็เอาของมาวาง
เวลาแล้วของวางก็จะรู้น้ำหนัก
ว่ามันตรงกลางหรือเปล่า
นี่ เฮ้ยตู้ตู้เย็นตู้นั้นอาจจะไม่มีอะไร บ้านเขามีหลายตู้ครับตู้เย็นอ่ะ
มีแต่จานเก่า
ตู้นี้อาจจะไม่ได้เจ็บปลั๊กแล้ว
อืม
ตู้เก็บจานตู้เก็บจาน
ตู้เก็บจาน
เอ้ยมีอีกตัว
ของ ช้อนส้อมอ่ะ เวลาแบบตรุษจีนอะไรมากันก็ เดี๋ยวจะรื้อตรงนี้ทำชั้นวางปลาให้หมดเลย เอาปลากัดมาซ้อมนี่นะพี่ก้อง
นั่งสบายยิ่งหายเลย
ปลากูทำปลากูทำเองนะเนี่ย
เอาเบาะเอาเบาะมาลองอ่ะเอาเบาะมาลองมันรู้เรื่องเลยอ่ะนั่งแบบ สบายจัด
ก็มึงเป็นคนถอด
เฮ้ยเชี่ย
อะไร
เฮ้ยเชี่ยมุกด้วยเชี่ยไม่ทำ อุ้ยเจอมุกเจอพลอยเฮ้ย
เฮ้ยมุกอะไรวะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยไปยัง
สรุปของที่ตั้งใจมาหาไม่เจอสักอัน กระเพาะปลาไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าถ้าของแท้นี่เป็นเรื่องเป็นราวนะ
ฮะ
เออแบบเนี้ยแบบเนี้ยแพง
นาคนาค
ฮะ
นาค
เฮ้ยแต่เงินพี่เงิน
กูไปหาบอยดาวพระจันทร์ได้ปะ
เอ้ยเลทมันขึ้นสนิมได้ด้วยเหรอวะ
ไม่น่าได้
ใช่ปะอันนี้ไม่น่าใช่แล้ว
อืม
มันเขียวหรือเปล่ามันเก็บไว้นานเลย
ไม่สนิมเลยนี่
เอาไว้ตั้งโชว์
โอ้
อยู่นี่ผมก็ลบบวกแดง
ชอบอยู่นะ
โหอันนี้ยังไม่ได้ลงแล็กเดี๋ยวต้องเอาแล็กลง
เออ แม่ตัวเกิดปีม้าไง
อ๋อ
งูอันนี้เอาเอาไว้เดี๋ยวรอพี่ต้ามา
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวรอพี่ต้ามาเดี๋ยวไปให้
หนังงูปลาเขาไว้ทำกระเป๋า
กระเป๋าไงที่ตาทำเฮ้ยให้ตาทำถึงขั้นให้ดิ
เนี่ยมันก็ลือี่
น พ่อบ้าน
ที่พี่อะไรพูดไทยได้ป่ะ
เป็นในนี้หรอ
ชื่อชื่ออองสัน
อะไรวะ
เปิด YouTube ไปหน่อย
เฮีย
เฮ้ยนี่กูใช้ตอนมอต้นนะเนี่ย
เฮ้ยผมเคยใช้เว้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาเคยใช้อันนี้
เฮ้ย
อะไรนะมันคือซัมซุงอะไรนะ
ตอนเด็กอะ
โอ้นี่หนักเลย
เคยใช้ป่ะพี่ก้อง ซัมซุงอะไรนะ
อ๋อเคยเคย
ติดอยู่ปะ
ไม่ติดแล้วแหละมันเรียกว่าชื่ออะไรยี่ห้ออะไรวะ ใครรู้พิมพ์บอกมาแล้วกันหม้อแรงดันอะไรไม่รู้
มาแรงดันมาแรงดัน
พวกตุ๋นเอาไว้ตุ๋นไง
อืม
ตุ๋นหมูซะก่อนตุ๋นเป็ดอะไรเงี้ยตุ๋นไก่
เออ เอ้มัทฉะมัทฉะมันหลงมาบินมาเกาะหน้าออฟฟิศพี่ที่ อาร์ ที เอ พี่เขาเลยเก็บมา
ก็ว่าอยู่เฮียเห็นคนโพสต์เต็มติ๊กเต็มเต็มเฟซเลย
หน้าเหมือนเธอเลย
เอาเหรอ
ตามหานก
เออใครเป็นเจ้าของนกตัวนี้อ่ะหาอยู่อ่ะมาเอาได้นะ
บอกสถานที่ใกล้ๆเคียงที่เจอนกล่าสุดหน่อยแล้วได้
อาร์ทีเอ
อาร์ ทีเอ
ออฟฟิศเดอะสแตนดาร์ด อาร์ ที เอใครใครเป็นเจ้าของตามหาอยู่ชื่ออะไรไม่รู้แต่เขาตั้งชื่อว่ามัทฉะไปแล้วผมก็เรียกมันมัทฉะแต่อยู่ออฟฟิศไม่มีคนเลี้ยงตัวก็เลยเอามาเลี้ยงเชื่องด้วยไม่กัด
อ่า
แต่หน้าเหมือนพี่ต๊วยเลย
จะ เออไปเอาอันนั้นให้ป้องนะเดี๋ยววันไหนป้องมาพี่เอาไปแล้วกันไอ้เลโก้บนห้องผมอะ
เนี่ยเลโก้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นมันไม่ใช่ของผม
ของใครอ่ะ
ของใคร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  ของใครไม่ใช่ของพี่ของใครวะ
มันไม่ใช่ของผม เฮ้ยมาลื้อบ้านหรือมาลื้อชีวิตกูเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ของผม
ก็ของใครอีกอะถามเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ของมึงของใครวะ นี่ทิ้งแล้วเนี่ย
อ่ะ เก็บไว้ เหี้ยกูอยู่คนเดียวกูไม่รู้จะลื้อเหี้ยเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลูกสามห้าเจ็ด ไอ้นี่มือปืนมีนายนะเนี่ยเด็กซุ้มแน่นอน
ได้ครับ อ่านี่พวงกุญแจผมครับลูกซื้อให้ของขวัญ เดอะมอลล์
เหรอ
เฮ้ยที่ตัดเล็บขบเอาเนี่ย
ไอ้อะไรคนกำลังเล่นกันอยู่
เออโหแต่เล็บกบอะไรอ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อ่ะ เฮ้ยใจเย็นน้อง
อ้าวคุย
คุยกันดีๆเฮ้ยอะไร
เอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรทำไม
อืมใจเย็นใจเย็น
ก็กูรับสายไงมึงอ่ะทำไมอ่ะ
เออ เออ
น้องไม่ตัวมีเหี้ยอะไร
อืมน้องพี่ต้า
ไอ้สัตว์เอ้ย
จริงๆแล้วเป็นน้องพี่ต้า
คุยเอาพ่อพี่โทรมา
ใครอ่ะ ด่าพ่อกูขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้ถ้วยรางวัลอะไรเนี่ย
กูเอาไปเถอะ เฮ้ยเราประกาศเปล่า
ช่วย
เอ้ยไม่ปะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเอาออกเอาไปซื้อลูกประกาศมาใส่
อ๋อเอาไปเออใช่
ช่วยนี่ประกวด
แอ๊กแอ๊กแอ๊กไหนนะ
ประกวดวงดนตรีสมัยหนุ่มๆได้ที่หนึ่งนะมึงไอสัตว์ในร่มเกล้ากูบอกให้
เออ
มีกี่วงที่แข่ง
กูรู้เลยคนไหนพี่ตัวเนี่ย
โอ้ยยี่สิบกว่าวงนี่ป้าพี่ โคตรเท่ไง
แต่ความรู้สึกผมนะผมอะชอบบ้านแบบ อย่างเงี้ยบ้านแบบ
เหรอ
ที่ไม่ใช่บ้านใหม่แบบพวกที่แบบว่าแบบหมู่บ้านใหม่อย่างเงี้ย
ว่าเนี่ยเดี๋ยวเก็บตังค์มีเงินพี่จะรีโนเวททำให้มันดีๆกว่านี้
ไอหมู่บ้านแบบอย่างเงี้ย
มึงต้องทำฝ้าใหม่หรืออันนี้ออก
ใช่ หรือไอ
เนี่ย
ทำไม่เยอะพี่แค่แค่เนี่ยเอาง่ายๆออกหรือรื้อเยอะหน่อย
หรือหรือไอ้ built-in เนี่ย
แค่รื้อใช่นิดหน่อยเอง
ใช่หรือออกทำ renovate ใหม่แค่ทำฝ้าใหม่แค่นั้นนะทาสีจบ
เพราะ อืม
อ่า
ใช่
ไม่มีอะไรมากมายอันที่เหลือก็ปล่อยไว้แบบเดิม
อืม
ใช่ทำฝ้าทำบันไดใหม่หน่อย
ก็เนี่ย
อืม
เลื่อนนั้นออกบันไดก็เปลี่ยนเป็นแบบว่า
นิดหน่อยเปลี่ยนไม้เอาไหม
ขึ้นมาอะ
อ๋อเออแบบลิฟต์ลิฟต์โอเค
แบบลิฟต์อะเหมือนลิฟต์อะ ตูดขึ้นมา
ดูการ์ตูนเยอะอีก
ใช่เออกับพ่อปลาเขาชอบแฟนดูตามขื่อดิ ดูดีๆ
ในดูที่วางจานป้ากูทำเองเท่ปะ เอาเชือกเชือกเย็บรองเท้าตึงไว้ไอ้เหี้ย
เชือกเหี้ยอะไรคนเหนียว
โคตรเหนียวไอ้เหี้ยอยู่เป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย แล้วครัวตัวก็ไม่ได้ทำกับข้าว
แสดงว่าเก่ามากเลยนะเชือกนะ
เออ
ลองออกไปให้เขาดูไหม
ขายเชือกอ่ะ
โอ้โหดูดิ
มันอยู่ได้ไงไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงต้องรื้อ
เนี่ยเอาดิ
โอ้นี่ได้แล้วของนำโทษไป
อืม
ไอ้เหี้ยเข็มขัดนักเรียนกูเนี่ย
ใคร
กบ ไอ้ไก่ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยเหี้ยปิดเลย
ทำไมเหม็นเหรอ
ไม่ดีฮะ
ไม่ดีแล้วของไม่ดีแล้ว
ไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
อ่าไปรื้อบ้านไอ้ไต่ มีอะไรทิ้งไหม
โอ้ มีไม่มีอ่ะมีแต่ห้องใต้บันไดอ่ะ
นะ
มีแต่
เออไปรื้อห้องใต้บันไดไอ้ไต่ไหมเผื่อเจอพงเจอพ็อป
ทีนี้ก็
เพิ่งเหมือนเคลียร์บ้านไปนะ
เหรอ
อันนี้เราก็ทำ
ไอ้ข้าวนี่ใช้ไหม
ฮะ
ใช้ไหมไอ้ข้าวเนี่ยจะได้เคลียร์ทิ้ง
เอ้ยใช้ดิไอ้แค่เนี่ย
เหรออ๋อหมายถึงใช้มันทำงาน
ใช้ผมเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยเฟี้ยว
เฮ้ย เฮ้ยมันมีไฟเหรอ
เปล่ามันเอาไฟไปใส่
เอ้า ก็น่ารักอ่ะ
เออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
นี่
ไป
ของกูไอ้สัตว์
เอาห่วงเหรอห่วงซะด้วย
โอ้ห่วงด้วย กูชอบแล้วเกินในท่าเนี้ย ลือรู้แล้วเนี่ย
หรือเสร็จแล้วก็สรุปว่าไม่มีกระเพาะปลา
อ่า
ได้แต่ม้ากลับบ้าน ก็ยังดีที่ได้ม้าเพราะว่า
เออแล้วก็มีของไปทำพ็อปทำอะไรได้อยู่
หลักๆอ่ะเราคือเน้นบนฝ้า
อ่า
เพราะหลักๆเราบนฝ้าเราเรียบร้อยแล้วแหละ
อ่า
อันนี้ก็เลยช่วยรื้อๆเก็บๆหน่อยๆเพราะที่เหลือนี่เดี๋ยวให้จีต๊วยมันทำความสะอาดอะไรเองแล้วกัน
เออ
ก็เก็บนิดๆหน่อยๆเพราะบางทีของที่ว่าป้าแม่เขาต้องใช้เราก็
ทำชั้นทำอะไร อืม
ยังไม่ต้องไปยุ่งของเขาโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกัน
อะไรอ่ะ
ฝากติดตาม
เออ
มาฝากไว้ให้คิดอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า
ก็มีเล่นเกมบ้างมี
อะไรไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยครับผมว่าถ่ายไปเรื่อยก็เพื่อนๆก็อัปเดตกันดูกัน
อ่าช่องเราก็ไปเรื่อยเปื่อย
ดูเรา
ใช่
อยากให้เราทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มา
ก็คอมเมนต์มาได้ครับผมก็มีสติกเกอร์อยู่นะครับอยากสนใจสติกเกอร์ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็สั่งกันได้
อ่า
หรือใครอยากสมัคร member ก็สมัครได้มีหลาย rate หลายราคาหรือใครอยาก Super Thanks เราก็ Super Thanks ได้
อ่าถ้าใครอยากสนับสนุน
ใช่
แต่ว่าไม่
แค่เพื่อนๆมาดูเราเราก็มีความสุขแล้วครับ
อ่า
งั้นงั้นงั้นเฮ้ยปรับกระจกกันไหม
อ่า
โอ้
ปรับกระจกกระจก
โอเคไป
ก้องทรงเอรับรองว่าซิ่งเครื่องเครื่องกระเบื้องแตก ผัดก็ซิ่งต้มก็ซิ่งย่างก็ซิ่งครัวสั่นสะเทือนเสียงหาดังติงกิงยาสิงหาดังติงกิงยาสิงหาดังติงกิงครบสดสิงเสียงหาดังติงยาพี่ก้องไม่หยุด